รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดตตอลที่พิสูจน์แล้วในประสิทธิภาพฆ่าเชื้อไวรัส GACHAGACHA ตู้เกมแสนสนุกจากประเทศญี่ปุ่น ที่คนไทยคุ้นเคยกันในชื่อตู้กาชาปอง กลายมาเป็นตู้กาชายักษ์ที่บรรจุวัตถุดิบสุดพรีเมียมเอาไว้ และวันนี้ตู้กาชาของเราจะมอบวัตถุดิบอะไร ให้ผู้แข่งขันรังสรรค์เป็นอาหารจานเด็ด ต้องมาวัดกันที่ดวง ตัดสินกันที่ความอร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบอยพิษณุครับ
สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นพัสกรค่ะ
เจอเราสองคนแบบนี้นะฮะกับรายการกาชากาชาท้าอร่อย
กาชากาชาท้าอร่อย
ดูนาฬิกาไว้เลยเที่ยงครึ่งแบบนี้
ค่ะ
มีนัดกับเราสองคนนะ
ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี
ถูก่ต้องนะฮะตอนนี้นะอยากจะทำอาหารเที่ยงทานกันแต่ยังไม่รู้ว่าทานอะไรดี
อืม
ดูรายการของเรา
ค่ะ
เรามีวัตถุดิบดีๆจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเอามารังสรรค์ทำเป็นอาหารสุดยอดเมนู
อืม แล้วบางทีนะผู้เข้าแข่งขันรวมไปถึงเชฟที่มาช่วยเนี่ย create เป็นเมนูต่างๆที่ว้าวเหมือนกันนะ
ว้าว
เออเราไม่คิดว่าจะมาทำเป็นเมนูนี้ก็โอ้โหแบบสามารถเป็นไอเดียดีๆเป็นในการทำอาหารได้เลย
ว้าว ถูก นะฮะอ้าวมาที่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ดีกว่าเป็นคู่เพื่อน
ที่เขาจะเล่นละครด้วยกันหลายเรื่องมากเลยนะ
เล่นละครก็หลายเรื่อง
เออ
และทุกครั้งที่เขาเจอกันจะต้องมีกีตาร์กับการร้องเพลง
เขาจะทำไง เพราะเขาเสียงเพราะแล้วก็มีแบบว่าทักษะในด้านการร้องเพลงด้วยกันทั้งคู่
ถูกต้องครับผมนะฮะไปพบกับไต้ฝุ่นกนกฉัตรและมิ้นมินทิตา เต้นมาเต้นมาสนุกสนานมาเฮ้ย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 
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่คือรายการอะไรอะ
โอ้ย
รายการอะไรมาแล้วก็เต้นเลย
ต้องเหนื่อยอีกแล้วกับ
แล้วเพลงก็ไม่มีเต้นแบบแห้งๆน่าสงสารน่า
ดนตรีไม่
สวัสดี
สงสาร
ส่งเลย
ด้วยนะคร
entertain
สวัสัดีค่
บสวัสดีน้องๆทั้งสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค
ะ
คนนะ
รับพี่นนท์
เป็นสองคนที่เป็นเพื่อนซีแล้วก็ร่วมงานด้วยกันค่อนข้างเยอะพอสมควร
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เล่นละครด้วยกันกี่เรื่องอะไรอะไรตกใจนี่มาตู้
อะไรอะไรอะไรอะ
เป็นระบบ
กาชาไง
อะไรกันมันเป็นไฮดรอลิกของเราเป็น
ไฮดรอลิก
คุณอย่าไปยืนใกล้เดี๋ยวพวกพวกวัตถุดิบดีๆมันไหลร่วงลงมา
ไฮดรอลิก
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
เออมันอยู่ข้างใน
คะ
เวลานี้อ่า
นี้ใช่เหมือนเวลาคุณไปญี่ปุ่นแล้วไปเสี่ยงกาชาปองอ่ะเวลาไปซื้อ
อืม อ๋
ไอ้ที่หมุนหมุน
มันจะเป็นอย่างนั้นเลย
อ
นะนี่
ใช่เออ
แหมทำเป็นอ๋อดูดูรายการดูราย
อ่า
<laughs> ดู
การ
รายการ
ไหมดูไหมจำได้ไหมว่าสองคนนี้เล่นละครด้วยกันกี่เรื่องแล้วจำได้ไหมพอจำได้ไหม
โอ้น่าจะสิบแล้วนะจะสิบแล้ว
ก็ เป็นสิบ
เป็นสิบสิบเรื่อง
สิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
เป็นสิบ
ถ้าเรื่องร้องเพลงเสียงดีรู้กันอยู่แล้วเพราะเป็นนักร้องทั้งคู่แต่ถ้าทำอาหารละมิ้น
ค่ะ
ได้เรื่องไหมเราอ่ะ
หนูเก่งนะ
เก่งทำอาหาร
หนูเก่งดู YouTube เกี่ยวกับการทำอาหาร
แต่มิ้นเขาทำขนมอร่อยมากนะ
ไม่ทำอะไร
เคยทำงานร่วมกันเขาชอบทำมาให้กินนะ
อะไรนะ
ช่วงนั้นนะโอ้โหหน้าท้องแบนราบหมดเลยผมอะ
มันเป็นมันเป็นเพื่อสุขภาพเหรอฮะ
ถ่ายท้องตลอดเวลา
กินมากๆก็เป็นยาระบายเหมือนกันเออส่วนใหญ่เป็นขนมแนวไหนแบบ
เป็นขนมพวกแบบขนมง่ายๆเลยมินทำได้หมดพวกแบบบราวนี่คุกกี้อะไรแบบง่ายๆอ่ะ
ใช่แล้วฝุ่นล่ะ
เฮ้ยผมไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าเข้าครัวสักเท่าไหร่แต่ตอนเด็กๆเนี่ยคือจะเป็นแนวครัวไทยนะเพราะว่าช่วยแม่จะต้องแบบแม่ใช้สับหมูใช้โขลกน้ำพริกอยู่เชียงใหม่ไงก็ต้องแบบกินน้ำพริกกันอะไรเงี้ย
แบบว่าเป็นก็คือช่วยแม่บ้างแต่จริงๆแล้วเราเกิดเป็นลูกของแม่นะทุกคนต้องผ่านการช่วยแม่เด็ดใบกะเพรา แต่วันนี้ต้องมาแข่งขันกันถึงแม้ว่าจะเป็นคู่เพื่อนซีกันแต่ว่าต้องมาแข่งขันกันในการทำอาหารคิดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากัน
มิ้นรอดูของรางวัลมิ้นอาจจะมีกำลังใจในการไม่แบบไม่ออมมือให้เขา
ตู้เย็นสวยไหมคะ
อุ้ยมิ้นได้ตู้เย็นเลย
ตู้เย็นก็มีสิทธิ์ที่จะได้อะ
ฝุ่น
น้ำผลไม้
ฝุ่นเดินออกไปเลยไหมไม่ต้องแข่ง
เฮ้ย
มันถ้าเกิดพี่ไม่ออมมือพี่ไม่รู้ฝุ่นจะชนะพี่ยังไงเลย
พี่เตรียมไอ้กระดาษทิชชู่ไว้เยอะนะไว้ซับน้ำตาเขาต้องแพ้ผม
ชอบอย่างนี้
โทษนะ
ดีดูเป็นคนหิวของรางวัลกันดีพี่ชอบ
พอไปดูพอไปดูสภาพตอนที่ทำจริงอะทำเด็ดยังไงอะอะไรอะแล้วยังไง
แต่ไม่ต้องห่วงแต่ไม่ต้องห่วงเราจะมีเชฟคอยช่วยเหลือเราอยู่นะฮะเชฟที่มาทั้งสองคนในวันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นสุดยอดเชฟจากร้านอาหารชื่อดังเช่นเดียวกันนะฮะฝั่งของน้องมิ้นครับเชฟแม่ส้มนะฮะจากร้านทองฟูนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภัตตาคารทองฟูร้านอาหารสไตล์จีนเสฉวนที่มีเชฟส้มชนาการใช้สีสาวสวยดีกรีนางงามเป็นทั้งผู้นำทีมเชฟและยังเป็นหุ้นส่วนของร้านอีกด้วย ภัตตาคารทองฟูโดดเด่นด้วยเมนูอาหารจีนต้นตำรับแท้ที่ประยุกต์ให้เข้ากับการกินของคนไทยถ้าได้ลองสู่ทางร้านแล้วโอ้โหรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนครับ อย่างเมนูมะเขือเปรี้ยวหวานอาหารทานเล่นที่ไม่ได้มาเล่นๆด้วยความสดของมะเขือยาวและกรรมวิธีในการทอดที่ให้ได้รสสัมผัสที่กรอบนอกนุ่มในบวกกับความหวานอมเปรี้ยวนิดๆทานตอนร้อนๆจะเป็นอาหารทานเล่นที่นับว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้านอีกเมนูเลยครับ นอกจากนี้ที่ร้านยังมีเมนูอาหารที่หลากหลายทั้งเสฉวนกวางตุ้งแต้จิ๋วบอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดที่ภัตตาคารทองฟูถนนรัชดาท่าพระซอยแปดหรือถ้าไม่สะดวกมาทานที่ร้านก็สามารถสั่ง Delivery ก็อิ่มอร่อยแบบจัดหนักจัดเต็มได้เช่นกันครับ
เชฟแม่ส้มคนสวยมีดีกรีนางงาม
ว้าว
ชื่อเต็มๆชื่อเต็มๆด้วย
นี่ฮะเจอน้องมิ้นเป็นยังไง
น้องมิ้นสวยกว่าดูจากทรงแล้วยังไงก็ชนะ
อวยเก่ง
ธิดาช้างเชิญไปอยู่กับพี่ส้มครับผม
ไม่เอา
เชิญน้องมิ้นไปเลย
มาลายมาลาย
ไปอยู่กับเชฟส้มนะครับเชฟส้มทำอาหารอร่อยมาก นะฮะ
ส่วน
ฝั่งคุณก็ทำอาหารอร่อยเหมือนกัน
เชฟคนนี้ก็มากมามากประสบการณ์
ครับ
แล้วร้านอาหารของเขานี่คือชื่อดังมากๆต้อนรับนะคะเชฟเกษมจากร้านใบไม้ล่าเริงค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟเกษมเชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยจากร้านใบไม้ร่าเริงครัวที่พร้อมเสิร์ฟความหลากหลายให้กับลูกค้าด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีของเชฟทำให้ควบคุมรสชาติอาหารได้คงที่วัตถุดิบคัดพิเศษมีคุณภาพให้คุณเลือกทานได้หลากหลายเมนูพร้อมทั้งเอาใจคนรักในเสียงเพลงด้วยห้องคาราโอเกะสุดไพรเวทให้คุณจัดปาร์ตี้ได้ในทุกโอกาสสำคัญบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มทุกระดับประทับใจ เมนูเด็ดของทางร้านที่ทุกโต๊ะต้องสั่งนั่นก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงแล่กันสดๆเลาะก้างออกทั้งตัวตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วนำปลาทั้งตัวนำไปทอดรอให้เหลืองกรอบจากนั้นทำซอสน้ำปลาสูตรเด็ดครับราดลงบนปลาร้อนๆเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ร้านใบไม้ร่าเริงมีถึงห้าสาขาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในที่เดียวทั้งกินร้องปาร์ตี้จัดอีเวนต์ครบขนาดนี้ต้องลองแวะไปสักครั้งแล้วล่ะครับ
เชฟเกษมเกษมคมสันถามเชฟเกษมเห็น
สบายใจไหม
วันนี้ไต้ฝุ่นรูปหล่อแต่เขาไม่ค่อยเข้าครัวเท่าไหร่เชฟว่าไหวไหม
น่าจะไหว
น่าจะไหว
น่าจะไหวโอ้โห
แล้วเชฟ
เป็ดไหม
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
เปล่าๆโดนโดน
บาจี้
อ๋อไม่ชอบโดนตูดไม่ได้
ไม่คืออยากจะโชว์ท่านผู้ชมแหละว่าไต้ฝุ่นของบาจี้แค่นั้นแหละ
คือท่านผู้ชมคือดูคนจกตูดกันแล้วก็ยิ้ม ท่านผู้ชมก็แปลกๆเหมือนกัน ไต้ฝุ่น
หากินง่ายเนาะ
หากินง่าย
จกกัน
ไต้ฝุ่นพร้อมไหม
เฮ้ยผมพร้อม
ไปอยู่ตรงนู้นเชฟเขาไม่จกตูดแน่นอนพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่ค่ะ อะไรอ่ะ
อ่ะวันนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนนะฮะก็ไปอยู่กับเชฟของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทำอาหารอร่อยไม่อร่อยเรามีคณะกรรมการนะเป็นคนตัดสินก็อยู่ในวงการอาหารเนี่ยมาอย่างยาวนานคนหนึ่งก็เปิดร้านอาหารจีนชื่อดังร่วมกับ สี่สิบห้าสิบ ปีจนมีฉายาว่าเฮียสงตีตาย
สวัสดีครับผม
ถ้าไม่อร่อยเนี่ยเฮียสงตี
ตีตาย
อ่ะเพราะเชฟท่านต่อไปอยู่กับเรามาตลอดทุกสัปดาห์
ถูกต้องเพราะเขาคือเชฟอารมณ์ดีขี้โมโหเชฟขมูล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟขมูลแล้วก็เฮียสงนี่คือคณะกรรมการทั้งสองท่านของเราที่จะมาเป็นผู้ตัดสินในวันนี้ว่าฝ่ายมิ้นท์หรือว่าฝ่ายไต้ฝุ่นใครจะเป็นผู้ชนะ
ถูกต้องฮะอ้าววันนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าในตู้กระชากระชาของเรานะฮะวัตถุดิบเกรดพรีเมียมของเราเนี่ย มีอะไรบ้าง
ไป
อ่า นึกถึงญี่ปุ่นนึกถึงอะไรวัตถุดิบเกรดพรีเมียม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกถึงญี่ปุ่นนึกถึงผู้ชาย
ผู้ชาย
เอาวัตถุดิบสิเชฟ
ผู้ชายไม่ใช่วัตถุดิบเหรอคะ
วัตถุดิบที่แบบเราไปเห็นที่ญี่ปุ่น
อ๋อตกใจก็เห็นผู้ชายตลอด
ถ้าเป็นไต้ฝุ่นนึกถึงอะไร
โอ้โหก็ปลาแซลมอนเลย
ชอบใช่ไหม
โอ้โหปลาดิบเนี่ยปลาแซลมอนชอบเลย
ปลาดิบ
อ้าวได้เวลากระชากระชาครับ
เป็น
สีแดง
จะเป็นอะไรมาดูกันเลย
นี่คือมะเขือเทศนะฮะจากคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นครับ
มะเขือเทศ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามะเขือเทศจากคุมาโมโตะเนี่ยจะพิเศษยังไงเชิญชมครับ
วัตถุดิบพรีเมียมของเราวันนี้มาจากจังหวัดคุมาโมโตะภูมิภาคคิวชูประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือมะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นวัตถุดิบที่ช่วยเพิ่มสีสันให้กับโต๊ะอาหารญี่ปุ่น จังหวัดคุมาโมโตะเป็นจังหวัดที่มีผลผลิตของมะเขือเทศมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นจนพูดได้ว่าในทุกๆห้าลูกของมะเขือเทศในญี่ปุ่นนั้นจะต้องมีหนึ่งลูกที่เป็นมะเขือเทศของจังหวัดคุมาโมโตะกันเลยทีเดียวและจังหวัดคุมาโมโตะยังสามารถรักษาคุณภาพของผลผลิตมะเขือเทศให้มีคุณภาพที่ดีตลอดทั้งปีอีกด้วย มะเขือเทศมีหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่หรือมะเขือเทศที่มีความหวานเหมือนผลไม้เมื่อเราลองหั่นมะเขือเทศหลากหลายสีขนาดจิ๋วดูแล้วจะเห็นข้างในที่มีสีสันสวยงามและฉ่ำทุกลูก มีทั้งรสเปรี้ยวนำและมีทั้งรสหวานนำในแต่ละลูกนะครับจะมีจุดเด่นด้านรสชาติที่แตกต่างกันออกไป และร้านที่สามารถลิ้มรสมะเขือเทศจากจังหวัดคุมาโมโตะได้นั้นก็อยู่ที่ย่านนากาเมะคุโระที่เป็นย่านแฟชั่นของโตเกียวร้านคุมาโมโตะไดนิ่งอาซามิเจ้าของร้านเป็นคนจังหวัดคุมาโมโตะแต่กำเนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นซาชิมิเนื้อหมา หรือรากบัวทอด วัตถุดิบเหล่านี้นะครับจะถูกส่งตรงมาจากจังหวัดคุมาโมโตะให้ได้ลิ้มรสความอร่อยกัน เมื่อถามเจ้าของร้านถึงเสน่ห์ของมะเขือเทศจากจังหวัดคุมาโมโตะเขาก็บอกกับเราว่า
えー、熊本の気候はトマト作りに適してて、トマトは大きく育って食べ応えがあります。酸味と甘みのバランスが良くて、生で食べてもどんな料理に使っても美味しいです。
และเมนูที่สามารถดึงรสชาติความอร่อยของมะเขือเทศจากคุมาโมโตะออกมาได้ดีก็คือมะเขือเทศคุมาโมโตะอาเกะดาชิจานพิเศษนี้เลยนำมะเขือเทศขนาดใหญ่มาหั่นออกเป็นแปดส่วนจากนั้นนำมาคลุกเคล้ากับแป้งสูตรเฉพาะของทางร้านและนำไปทอดทอดจนกว่าแป้งที่ติดอยู่กับมะเขือเทศจะสีจางลงเคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้ก็คือการไม่ทอดนานจนเกินไปนำมาจัดวางลงภาชนะอย่างสวยงามราดด้วยน้ำซุปตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เมื่อมะเขือเทศที่ผ่านความร้อนจากการทอดจะทำให้ความหวานเพิ่มขึ้นแป้งที่คลุกเคล้าโดยรอบสุกเข้าเนื้อมะเขือเทศจะทำให้ได้รสสัมผัสที่แปลกใหม่เมื่อได้ทานและรสชาติของมะเขือเทศจากจังหวัดคุมาโมโตะสดๆจะเป็นอย่างไรลองชิมกันดูหน่อยสิ そうなのよ。
うん。なんだろう、このトロトロ感。
そう。
トロトロ感とジューシー感。
ね。
トマトと出汁って合うんだね。
ね。
うん。なんか、鰹節が効いてる感じ。めちゃめちゃ美味しい。
มะเขือเทศ วัตถุดิบที่จังหวัดคุมาโมโตะภาคภูมิใจว่าเพาะปลูกได้มากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น เชฟและผู้แข่งขันของเราจะนำมาทำเมนูอะไรต้องคอยติดตามกันครับ
โอ้ สุโกย
น่ากิน
น่ากินมากเลยเนาะสังเกตนะคุณภาพของวัตถุดิบจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่การผลิตตั้งแต่การปลูกมาแล้วจนมาถึงปลายทางคือเราได้ผลผลิตเป็นลูกมะเขือเทศ ซึ่งไม่รู้นะว่าวันนี้เนี่ย เชฟคำมูลจะเอามะเขือเทศไปทำอะไรให้เราทานกันครับ
ก็กินสิ
อ้าว ไม่ทำอะไรเลย
ปกติจะทำไม่ใช่เหรอย่างหน่อยไหมหรือยังไงดีเรา
ไม่ทำอะไรแล้วครับก็มะเขือเทศดิบๆนั่นก็กินเป็นซาซิมิได้
อ๋อกิน
จิ้มเกลือก็กินได้กินได้เลยก็กินเลยครับ
เอางั้นก็ให้กินแบบสดๆวันนี้ไม่ต้องไปปรุงรสอะไรใดๆ
อย่างนั้นแล้วแต่
อ่ะก็ไม่ต้องแข่งกันแล้ววันนี้กินสดกัน
อุ้ยกินได้
ลักษณะลักษณะลูกน้องเก็บพวกอุปกรณ์ทำครัวกลับครัวแล้ว
ก็คือสีเขาสวยมากนะ
แต่อร่อยแต่อร่อยจริงๆเมื่อกี้เราได้ลองรับประทานสดๆแล้วมันมีความสดมันมีความหวานอย่างที่บอกเหมือนหวานเหมือนผลไม้เลย
ลองดู
กินแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงคุณ
ว้าวหวาน
ถามไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นเป็นไงรสชาติเป็นไง
มันจะ เปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ
เปรี้ยวๆนิดนึงแต่ก็หวาน
มีหวานตามมาทีหลังเปรี้ยวก่อน
อุ้ยถ้าได้พริกเกลืออีกอย่างนี้โอ้โหได้เมนูจานเด็ดเลยนะ
เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเอาบ๊วยใส่
เอาบ๊วยยัดบ๊วยจริงๆแล้วเนี่ย
เอาบ๊วยใส่
บางคนเขาทานมะเขือมะเขือมะเขือเทศเนี่ยไม่ค่อยทานแบบเหมือนกับบางคนไม่ค่อยชอบทานแต่คิดว่ามะเขือเทศพันธุ์นี้เนี่ยน่าจะทำให้คนที่ไม่ค่อยชอบทานมะเขือเทศเนี่ยทานไหวอยู่
ถูกต้องนะ
เพราะมีทั้งรสหวานรสเปรี้ยวแบบดีลงตัว
น่าสนใจมากน่าสนใจมากแต่มะเขือเทศจากคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเราจะเอามาทำอาหารอยู่ภายใต้คอนเซปต์ด้วยคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ Clean Food Good Health ครับผม Clean Food Good Health จะเป็นยังไงช่วงหน้ากลับมาพบกับ GACHAGACHAท้าอร่อยครับ